น้องคนนี้ยอมเล่น map กบเลี่ยนหลามมันใช่กบเลี่ยนหลามปะวะน้องคนนี้ยอมเล่นกบโกโกวาเพื่อแลกกับ10 Robux น้อยไปไหมน้อง เรื่องราวในวันนี้จะเป็นยังไงนะครับผมขอจอคนละ2ที เดี๋ยวไปดูกันนะครับ map กบเลี่ยนหลามเหรอวะเนี่ยใครรู้เม้นมาบอกกันด้วยนะฮะข้างล่างเดี๋ยวไปดูคลิปกันครับ
เล่นกบโกวาให้ผ่านแลก10 โล
น้องผูโต10 โลเองเหรอทำจริงเฮ้ยมีตัวกบด้วยเฮ้ยหรือว่ากบเลี่ยนหลามจริงๆวะแชท เฮ้ยเดี๋ยวกบเลี่ยนหลามจริงๆว่ะโอ้ยกบเลี่ยนหลามเอาว่าเขามี map อันนี้ด้วยครับเนี่ยผมเพิ่งรู้เลยนะครับทุกคนใส่ชุดวัวด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่รู้นะครับผมชุดวัวเนี่ยแต่ก่อนเป็นอวตารหลักของผมเลยนะครับแชทใครทันเม้นมาบอกกันนะแสดงว่าคุณติดตามมานานมากพี่กบหันไปพี่ดีมากไฟแดงต้องหยุดนิ่งไว้ การแลก Robux นี่มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เขียววิ่งได้แล้วน้องเดินได้แล้วเหลือเวลาอีก48 วินาทีนะครับโอ้โหค่อนข้างง่ายเลยนะครับทุกคนผมรู้แล้วไม่ขอ10แดงหรือยังครับยังไม่แดงนะครับยังไม่แดงนะครับยังไม่แดงนะครับเฮ้ยพี่กบขอหมุน ไปฮะสุดยอดผ่านนะครับผมอ่ะ10 Robux กูจะร้องไห้คลิปหน้าขอแบบยากๆหน่อยนะครับอยากเห็นถึงความพยายามจริงๆไป10 Robux เท่านั้นเลยตามนั้นคืออัพ